ทวีพร สวัสดีค่ะ ให้หัวใจกอดๆมานะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เอามาจากบ้านน้องชายเมื่อเมื่อวัน ก่อนปีใหม่ที่ไปบ้านเขา เขาให้มาสองพวง เขามาจากบ้าน บ้านเขาอะมีเป็นโอ้โห ตรงระเบียงสวยมากเขาทำ น้องตุ๊กกี้สวัสดีค่ะลูกจากแม่ไออุ่นรักนะคะ หรือแม่สวยของเราสวัสดีค่ะคุณทวีพร จากน้องจอยหมูน้อยผู้น่ารักน่ารักเห็นตัวจริงแล้วนะสวยมาก สาวเหนือ ขาวจั๊วะเลย อืม ผิวนี่โหผิวหยวก แม่ไก่ สวัสดีค่ะแม่สวยค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปัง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 ไหว้ไหว้ไหว้หัวใจกอดกอด นะคะ บ่าวน้อยคำม่วนสวัสดีค่ะ คุณอุ่นไอรัก จากบ่าวน้อยคำม่วนนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่ไก่คุณทวีพร สวัสดีค่ะ จากแม่ไก่นะคะ มาจากบ้านคุณแอมกีติคุณตอนเย็นๆหนึ่งทุ่มตรงจันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์ก็พาเที่ยวนะคะ เอฟ ซี ตุ๊กกี้ in ยู เอส เอ หัวใจกอดกอดขอบคุณนะคะ มาอีกล่างละ โอ้ย น่ารัก น่ารัก น่ารักมาก น่ารัก น่ารัก ขอบคุณเจ้า เจ้หงเจ้า โอ้ย ได้จะยำหน่อไม้อะกินคนเดียวมันมาล้ำอะแต่น้ำพริกนี่ล้ำดิ เก็บผักมาแล้วดิ ใครรู้จักผัก ผักไอ้นี่บ้าง เจ้หงเก็บมาแล้วดิ คุณอุ่นไอรัก สวัสดีค่ะ นั่นไง รักรักรักนะนี่ อนุรักษ์โอ้ยที่จริงมีอะไรต่ออะไรโอ้ยน้ำค้างหยด นี่น้องจอยฮู้จักกับผักอย่างนี้ มาแปบ อันนี้มาแปบนะคะ มาแปบ ดอกปู ดอกปูจะลวกจิ้มน้ำพริก บะปู ดอกบะปู พวกนี้จะลวกจิ้มน้ำพริกนะ อืม อืม สวัสดีทุกทุกท่านรอบห้องนะคะ จากแม่สวยอุ่นไอรักแปดเก้านะซีขอบคุณนะคะแม่สวยจ๋าขอบคุณค่ะ นี่ ดอกมะปูอันนี้ใส่แกงแคก็อร่อยนะฮะ แกงแค หรือเราจะแกงแค ไม่เอาลวกจิ้มน้ำพริกอ่องเลยอะ น้ำพริกอ่อง พอละมั่งตุ๋นจะทำข้าวต้มกินคนเดียวดิ ต้ม พอละ ทำข้าวต้ม ทำข้าวต้ม เสาทางนี้นี่ไม่สักนะเนี่ย เฮียไม่ได้แค่ปอกเปลือกออกแค่นั้นเอง เฮียไม่ได้เอาทาสีเหมือนต้นอื่นๆเขา ทำซุป ใช่ มันร้อนนะ กาแฟยังอยู่เลย อ่างก็ยัง หนาวหนาวหนาว ต้นดอกมะปูอ่ะ เคยเห็นกะมาถั่วแปบเออมาปูอยู่เนี่ยหลังบ้านนี่ต้นดอกปู นี่พาไปหลังบ้านนะเลาะหลังบ้าน เลาะหลังบ้าน <coughs> นี่ต้นมะนาวน้อยหน่า มะนาวน้อยหน่า ถั่วแปบ <coughs> นี่ไงต้น ต้นมะปู <coughs> เหมือนต้นมะแปบดอก